สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องเพลงเสรีไทยอีกแล้วนะคะพี่ๆ ตอนนี้น้องเพลงอยู่ที่เสรีไทยสาขาสนามบินนะคะเยื้องๆมอตาปีเก่าค่ะพี่ๆ นี่ วันนี้นะคะน้องเพลงจะมารีวิวรถกระบะ ทำงานให้ดูนะคะพี่ๆ เหมาะสำหรับชาวสวนนะคะ รถกระบะสำหรับชาวสวนนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัวนี้น้องเป็น Toyota Revo Single Cab 2.8 Entry นะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2021 ค่ะพี่ๆ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ มาดูตัวหน้ารถน้องกันนะคะ นี่น้องจะได้เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะพี่ๆ โฉมหน้าหมูป่าค่ะ แล้วก็ จะได้ตัว กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะคะ พี่ๆ ติดอยู่หน้ารถสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ ตัวไฟก็ใหม่ๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ตัวไฟใหม่ๆกันเลยนี่ ไฟ multi-reflector นะคะพี่ๆ ใหม่ๆกันเลย ไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะพี่ๆ นี่ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลอดไฟใสมากๆ ไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะพี่ๆ ไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะนี่ ด้านข้างตัวรถน้องจะได้ยางใหม่ๆ แบบนี้มาเลยพี่ๆ ดอกยางหนาๆเน้นๆกันเลย ยางใหม่ๆ แม็กแต่งนะคะพี่ๆ แม็กแต่งสวยมากๆเลยนี่ค่ะ แต่งแม็กมาให้แล้วนะคะ นี่สวยมากๆเลย พี่ๆได้ไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ในส่วนของไฟเลี้ยวตัวนี้น้องได้เป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะคะพี่ๆ ได้เป็นตัวไฟเลี้ยวทับทิม นี่แล้วก็มีตัว อักษรนะคะ ตัวอักษรเป็นโครเมียมพี่ๆ Hilux 2.8G 2.8 นะคะนี่ โครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้น้องได้เป็นไฟเลี้ยว ขออภัยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะพี่ๆ กระจกมองข้างตัวนี้น้องได้เป็นกระจก สีดำด้านนะคะพี่ๆขา ได้เป็นกระจก สีดำด้านสวยๆกันเลย ส่วนเบ้ามือก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะพี่ๆขา นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยค่ะพี่ๆ ในส่วนของกระจกน้องคันนี้ได้เป็นฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ กระจกฟิล์มเดิมโรงงานสภาพใช้งานได้ปกติเลยนี่ ฟิล์มเดิมโรงงานต้องจะมีตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ๆติดอยู่ สวยๆกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของล้อหลังมา ล้อด้านหลังบ้างนะคะพี่ๆ คันนี้เป็นยางมิชลินเลยค่ะ เป็นยางมิชลินแล้วก็เป็นข้อเพลาลอยนะคะพี่ๆคันนี้ยางมิชลิน นี่ แม็กกระทะข้อเพลาลอยนะคะพี่ๆ สวยๆกันเลยค่ะ ยางมิชลินอย่างดีเลย นี่ แม็กคอกเพลาลอยนะคะพี่ๆแม็กกระทะคอกเพลาลอยสวยๆกันเลย มาดูในส่วนของ คอกตัวคอกบ้างนะคะพี่ๆคอกรั้วตัวนี้จะเป็นคอกรั้ว เหล็ก เสริมแป๊บน้ำเงินนะคะพี่ๆ เหล็กเสริมแป๊บน้ำเงินนะคะนี่ ความสูงประมาณ10ชั้นครึ่งนะคะพี่ๆ10ชั้นครึ่งคือประมาณ1เมตร8อะค่ะประมาณ1เมตร8ก็คือ10ชั้นครึ่งนะคะ สวยๆกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะนี่ บั้นท้ายตัวนี้น้องจะได้เป็นเหล็กค้ำหลบป้ายด้วยค่ะพี่ๆเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีตัวสกีนะคะพี่ๆที่เป็น ด้านล่างแหนบตรงนั้นนะคะจะมีแหนบสกีแล้วก็จะมีตัวตรงเตงโช้คไขว้คู่ค่ะพี่ๆ แหนบสกีตรงเตงโช้คไขว้คู่นะคะแล้วก็มีตัวสาแหรกค่ะ นี่ให้ดูชัดๆกันเลยนะคะ เสริมมาให้ครบเลยค่ะพี่ๆนี่ สวยๆกันเลยเสริมมาให้ครบเลยนะคะพี่ๆแล้วก็มีตัวยางสเปรย์มาให้ด้วยนะคะพี่ๆคันนี้ มียางสเปรย์มาให้ด้วยนะคะ นี่มีตัวล็อก2ชั้นมาให้ด้วยค่ะตรงคอกรั้วนะคะเป็นตัวล็อก2ชั้นนี่ค่ะ เหมาะมากๆนะคะพี่ๆสำหรับชาวสวนนะคะไว้ใช้ขน ทุเรียนขนผักผลไม้นะคะพี่ๆรับน้ำหนักได้ 4-5 ตันกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ 4-5 ตันเลยค่ะพี่ๆขา นี่น้องเป็นตอนเดียวข้อเพลาลอยนะ รับน้ำหนักได้ 4-5 ตันเลยด้านหลังนะคะนี่ใส่ของได้เยอะมาก รับน้ำหนักแล้วก็วางของได้เยอะมากนะคะพี่ๆนี่ความสูงคอกรั้วประมาณ1เมตร8หรือว่า10ชั้นครึ่งนะคะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างค่ะพี่ๆขา นี่น้องจะได้เป็นเบ้ามือโครเมียมเหมือนกันแล้วก็ตัวกระจกก็เป็นฟิล์มเดิมโรงงานสภาพใช้งานได้ปกตินะคะนี่ ใช้งานได้ปกติเลย ในส่วนของแผงประตูนะคะพี่ๆคันนี้นะคะฝั่งคนขับน้องจะได้เป็นปุ่ม เปิดปิดประตูออโต้นะคะนี่ ออโต้ แผงประตูสีดำมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะใส่ของได้นะคะพี่ๆขา ต่อไปมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะพี่ๆคันนี้นี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะคะพี่ๆรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะเม็ดอาร์คเรียงสวยเลยพี่ๆขา รถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะซื้อรถกับน้องเพลงที่เสรีไทยพี่ๆมั่นใจได้เลยค่ะ นี่ดูตัวน็อตกันบ้าง เดิมๆโรงงานเลยเห็นไหมคะพี่ๆเดิมๆโรงงานกันเลย นี่ตัวเบาะนะคะพี่ๆก็ใหม่มากๆนะคะ เบาะใหม่มากๆ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะพี่ๆเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะแน่นๆเลยค่ะ ไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ นี่เป็นเบาะ40-60นะคะพี่ๆ40-60เบาะยังเงาๆแน่นๆอยู่เลยสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆกันเลยนี่ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้น้องได้เป็นพวงมาลัยธรรมดา3ก้านนะคะ พวงมาลัยธรรมดา3ก้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5สปีดค่ะพี่ๆค่ะ น้องได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดา5สปีดค่ะ หน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าน้องได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สวยทันสมัยมากๆเลยนี่ ปุ่มแอร์ด้านล่างอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆเปิดปิดปรับได้นะคะ สภาพใหม่มากๆเทียบมือหนึ่งได้เลยคันนี้นะคะ ไมล์ก็น้อยด้วยนะคะพี่ๆไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง ไมล์หลักหมื่นนะคะ ได้คันนี้ไปก็คือคุ้มแน่นอนค่ะ ในส่วนของเพดานตัวรถก็ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะพี่ๆขา ใหม่มากๆ ใหม่กริบมากๆเลย นี่ มีที่บังแดดมาให้ด้วยนะคะสองฝั่งเลย ตัวไฟนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวไฟด้านบนตัวนี้ก็เปิดปิดได้นะคะ สภาพใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆขา ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้รับน้ำหนักได้ 4-5 ตันเลย นี่ คอกรั้วเป็นเลสเสริมแป๊บน้ำเงินนะคะ แป๊บสีน้ำเงินนี่ ทนทานมากๆค่ะพี่ๆขา นี่เดี๋ยว VR เดี๋ยววนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยๆกันเลย มีตัวล็อก2ชั้นให้ด้วยนะคะ นี่ เป็นคอกเพลาลอยนะคะพี่ๆขายางมิชลินอย่างดีเลย น้องเพลงให้ยางมิชลินอย่างดีเลย เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ พี่ๆด้านข้างนี่ เหมือนกันเลยค่ะ ตัวแผงประตูก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมี ช่องวางของให้นะคะ พี่ๆ เป็นแผงประตูสีดำนะคะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คด้านนี้กันบ้างพี่ๆ พี่ๆจะได้มั่นใจนะคะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลย เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลยพี่ๆเดิมๆโรงงานเลยค่ะ นี่กลมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการบุบ การชนหนักใดๆเลย มั่นใจได้เลยนะคะ พี่ๆซื้อคันนี้กับน้องเพลงไปก็คือคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆขา ใหม่ๆกันเลยนะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ ก็จะมี ตัวช่องเก็บเอกสารเก็บของให้นะคะนี่ เก็บเอกสารเก็บของได้นะคะ พี่ๆให้กันถึง2ช่องกันเลยค่ะนี่ เก็บของได้เยอะนะคะ ตัวแผ่นยางรองเท้านะคะ พี่ๆสภาพใหม่มากๆเลย สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ นี่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรถคันนี้ นี่น้องเพลงให้ 10 คะแนนเต็มเลยพี่ๆค่ะ เหมาะสำหรับชาวสวนมากๆเลยคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 539,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทค่ะ นี่เป็นรถปี 2021 สีขาว ไมล์หลักหมื่นนะคะพี่ๆไมล์50,000 กว่าๆนะคะนิดๆไมล์น้อยมากๆ ไมล์นิดเดียวเอง สำหรับพี่ๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อด่วนหาน้องเพลงได้เลยนะคะ พี่ๆที่เบอร์ 0626651765 ค่ะสำหรับวันนี้น้องเพลงขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ แล้วคลิปต่อไปน้องเพลงจะมารีวิวรถคันไหนฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ